สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมก็วันนี้ฮะมาพบกับช่างหนึ่งกันอีกแล้วนะผมก็ในสำหรับวันนี้นะฮะช่างหนึ่งก็จะมาพูดคุยในส่วนของตัว Apple Watch นะครับผมตัวนี้จะเป็นซีรีส์สอง สามสิบแปดมิลนะครับผมตัวนี้นะครับเป็น จี พี เอส นะครับก็ช่างหนึ่งก็ได้ทำการ ลอกกระจกเรียบร้อยแล้วนะผมลูกค้ามาในการที่จอแตกนะครับตอนนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ใส่กาวนะครับเดี๋ยวก็ก่อนที่จะใส่เดี๋ยวผมก็จะทำการ ตรวจเช็คก่อนนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาเช็คในในส่วนของการทัชสกรีนนะครับตรงนี้
ไม่แล้ว
ก็ได้นะครับผมตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวจะไปในส่วนของ
ยิงบล็อกเลย
เทสในส่วนของพวกตัวเลขดูนะครับ ตัวเลขดูได้นะครับผม
ยิงบล็อกแค่นิดเดียว
ก็ได้นะครับ
หนึ่งเคยเปลี่ยนคีย์บอร์ดนะ
นะ
เฮ้ยอันหนึ่งนี่ว่ะ เออโทษโทษโทษ
นี่
ลืมไป
ก็ได้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาลองทำการเทสในส่วนของ ปุ่มเม็ดมะยมนะครับ ก็หมุนได้นะครับผมปกติเลยนะครับ ปิดเครื่องก็ได้นะครับผม อ่า
เรือดำไม่ต้อง
พอทัชก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อสังเกตดู
เก่ง
เห็นไหมฮะ
เก่ง
อ่าได้นะครับผมก็ สำหรับตัวนี้นะผมก็ถ้าติดกาวแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับผมก็ถือว่าจบเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะที่กำลังมองหาร้านซ่อมอยู่นะครับผมก็สามารถมาใช้บริการกับทางร้านได้นะผมทางร้านเองก็จะมีอยู่สามสาขาด้วยกันนะครับก็จะมีที่มิกาบางนานะครับผมโทเมนอลโซแล้วก็ยูเนียนมอลล์นะผมแล้วก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสะดวกสาขาไหนก็สามารถมาใช้บริการกับทางร้านได้นะผมก็สำหรับวันนี้ฮะช่างหนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอไลฟ์สดหน้านะผมสวัสดีครับ